โอ้ย ฝนตกอีกแล้ว ยามมื้อแลงเลิกงานก็ฝนตก ยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานก็ฝนตก <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะน้ำเลยนะ เมื่อวานนี้คือจั่งว่า โอ้ 8 เมตร 9 เมตรแล้วก็พี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ไปเบิ่งอีก ได้ยินแต่เขาโพสต์มา ตอนนี้เป็นจั่งใดแล้วสถานการณ์น้ำบ้านเฮานะ โอ้ แต่ว่าทางน้ำปวนนะ น้ำปวนขึ้นเด้อ เพราะว่าพุ้นเนาะ ถ้ำโพธิสัตว์ น้ำมันออกถ้ำเด้ คันน้ำออกถ้ำก็ไหลลงน้ำปวนนั่นแนว บัดนี้ก็ โอ้ มาทางป่าเป้าปากปวนพี้กะยืงพอสมควรก็เขาว่านั่นนะ บัดนี้น้ำปวนก็ไหลโตนน้ำเลยบ่ล่ะ บัดนี้น้ำทางภูหลวง โอ้ ทางต้นภูหลวงก็ฝนตกเหมือนกันนะ ป๊าด บัดเนี้ย รอดบ่รอดแบ่งเลยบ้านเฮาอะพี่น้อง ห้วย จั่งซี้แล้วเดือน ตั้งแต่กี้ว่าแต่เดือนกันยาเนาะ ท่วมแล้วท่วมอีกก็ อดีตปี 45 นะ คือเดือนกันยาก็ท่วมว่าซั่น โอ้ย ทางใจสดชื่น ทางอะไรทำไมท่วมเบิดพี่น้องตอนนั้นนะนะ โอ้ ไฟเขียว เว้าหลายแล้วไฟเขียวแล้ว เอาเปิดไปน้ำฝนนะ โอ้ ลืมฮอดปัดน้ำฝน ฝนก็ตกดีคักดีแน่ อีพ่ออีแม่เขาเอ่ย พุ้นนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ห่มผ้ายางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ โอ้ย ชีวิตมนุษย์สู้การสู้งานจั่งก่อ ฝนตกแดดออก บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ๋ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นี่แนว มาส่งภริยาทางหน้าก่อน เจ้าของ ว่าเจ้าของสิไปจอด อาคารจอดรถ โอ้ สะไคขึ้นไปข้างบนพุ้นเนาะ เอาลงนี้ก็ได้ดอกพี่แม่ สิแอบให้มองคมให้เต็มที่ ที่จอดรถผู้ป่วย เอ้า เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่จอดได้บ่ล่ะ ได้อยู่ว่านะ เอา จอด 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 สต็อป สต็อป จอด บัดนี้เฮาก็ไปอาคารจอดรถต่อว่าบัดนี้นะ ส่งภรรยาและเมียลงแล้ว เราก็ไปหาจอดรถที่อาคารจอดรถ 10 ชั้นโรงพยาบาลเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ รถหลายเก่งเนาะ ฝนตกฝนลงนะ พุ้นนะ โอ้ย ใส่ผ้ายางขี่มอเตอร์ไซค์ สิก็ชีวิตมนุษย์นะ ลำบากเก่งก็พี่น้อง โอ้ โอ้ ฝนก็ได้เนาะ มันตกดีหาย โอ้ รายงานสถานการณ์เนี่ยพี่น้องเป็นสะใด เป็นตาท่วมบ่น้ำเลยนะ ผู้ใดอยู่มอน้ำเลยนะ โอ้ย ก็บ่ฟ้าวไปเฮ็ดงาน สิแวะไปเบิ่งจักคราวอยู่ นี่มันสิได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว สิ 2 โมงครึ่งแล้ว ว่าอาคารจอดรถของข้อยนะ โอ้ เก่งจังเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ เฮ็ดให้รถขึ้นไปจอดถึงอาคารได้ เงิดบ่ เฮ็ดให้รถขึ้นไปจอดถึงเฮียนถึงซานได้ เว้าฮีซะเนาะ ป๊าด มนุษย์เนี่ยเก่งจังเด้อ สุดยอดอยู่กับมนุษย์นี่เด้อ หัวสมองนะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ ซุมเจ้าตั้งกี่เงิดบ่ เป็นหยังรถจังสิขึ้นถึงตึกได้ <laughs> เนาะ ไป เตรียมตัวหาหม่องจอดรถ เลี้ยวเข้าโรงพยาบาล ว่าคุณหมอคุณพยาบาลก็กางฮ่มนะ เฮ็ดงานพัว เลี้ยวก่อนมาเนี่ย ไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ทำนี้ละ สิเลี้ยวขึ้นหม่องจอดรถแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ